ความสัมพันธ์ที่ปิดกั้นกันไปนะคะ ปิดกั้นในที่นี้คือ คุณและเขาอะกลับมาอยู่ในมุมของตัวเองนะคะ เป็นคุณที่รู้สึกว่าตอนนี้ตัวคุณได้เข้าใจตื่นรู้แล้วนะคะ ว่าตอนนี้ตัวคุณต้องกลับมาโฟกัสเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกของคุณนะคะ คุณไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกที่มีต่อเขาเหมือนในอดีต ในอดีตคุณอาจจะเป็นคนที่ชัดเจนตรงๆกับเขานะคะ แต่ตัวเขาเองต่างหากที่ไม่เคยชัดเจนกับคุณเลย ไม่เคยบอกความรู้สึก ไม่เคยทำให้คุณรู้สึกเป็นคนสำคัญเลย เมื่อคุณกลับมาอยู่ในมุมของตัวเองนะคะ กลับกลายเป็นเขานะคะ ที่สับสน งงมากๆว่าทำไมคุณถึงเปลี่ยนไป คุณถึงไม่วิ่งตามเขาอีกนะคะ แต่ละวันเขาอะกำลังหาคำตอบให้กับตัวเองอยู่นะคะว่า เอ๊ะ เขาทำอะไรผิด ทำไมคุณเปลี่ยนไป เอ๊ะ ทำไมคุณไม่เหมือนเดิม ทำไมคุณไม่สนใจ ตัวเขาเองคิดถึงช่วงเวลาดีๆ คิดถึงคุณแบบเพ้อเจ้อไปเรื่อยมากๆนะคะ แต่นะคะใน คนคนนี้เขาว่าเป็นคนที่คิดนานนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเปลี่ยนยาก ก่อนที่เขาจะมาเจอคุณน่ะ เขามีเป้าหมายในชีวิตที่ไม่มีคุณอยู่ เมื่อเขาไม่ได้มีเป้าหมายที่มีคุณอยู่แน่นอนค่ะ เขาไม่ได้โฟกัสที่คุณ แต่เป็นคุณที่โฟกัสที่เขา เมื่อคุณเลิกโฟกัสที่เขาละ คุณตื่นรู้แล้ว คุณเข้าใจแล้วว่าความสัมพันธ์ที่ดีอะ ควรจะชัดเจนเมื่อเขาชัดเจนกับคุณเท่านั้น ตอนนี้ตัวคุณกลับไปอยู่ในมุมของคุณ ไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้สึกนะคะ แต่คุณไม่อยากเปิดเผยความรู้สึกที่มีต่อเขาทั้งหมดละ เพราะคุณเข้าใจแล้วว่าการเปิดเผยความรู้สึกที่มีต่อเขาทั้งหมดกลับกลายเป็นว่าเขาควบคุมคุณได้ เขาไม่ได้เห็นคุณค่าของการมีอยู่ของคุณ แต่กลับใช้ความรักความดีของคุณเป็นการควบคุมตัวคุณแทนนะคะ แต่ว่าคนคนนี้ในที่สุดเขาก็จะคิดได้นะคะ ก็จะกลับมาหยิบยื่นขอโอกาสพูดคุยเจรจากับคุณนะคะ ในวันอนาคตข้างหน้าแม่หมอให้ว่าคนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่กว่าจะคิดได้นานอาจจะใช้เวลา 2-3 เดือนเลยนะคะ ที่เขาจะจมอยู่กับตรงเนี้ย กว่าจะได้มีการพูดคุยเคลียร์กันเนี่ย ก็น่าจะประมาณ 2-3 เดือนเลยนะคะ เพราะว่าเขาเห็นคุณค่าของคุณแล้วนะคะ การที่คุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะคะ มั่นคงไม่สะทกสะท้านกับการกระทำของเขา เขาจะไปเขาจะมาคุณไม่ได้สนใจนะคะ แม้ว่าคุณจะรู้สึกก็ตามนะ มันถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณเห็นคุณค่าของตัวเองและอยู่ในมุมของตัวเองแบบมีคุณค่านะคะ